Hello, welcome to ท่ากะบาก
ท่ากะบากเป็นเขื่อนดินเผาที่มีความสูง สิบเจ็ดจุดห้า เมตร ยาว เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรเด้อพี่น้อง บริเวณโดยรอบเป็นป่าสูง มีพันธุ์ไม้นานาชนิดทั้งไม้ยืนต้นกับไม้ประดับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทัศนียภาพสวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนและชื่นชมธรรมชาติ มาเที่ยวจ่อยๆม่วนกรุ๊บเด้อพี่น้องเด้อ